ย่าง ย่างอีกแล้วครับท่าน ครัวบ้านๆ ท่าสำราญคาเฟ่ กลับมาอีกแล้วครับท่าน ย่าง ย่างปลาครับ กินปลาเติบใหญ่ กินไข่บำรุงไข่เพิ่นมา ย่างฮ้อนๆ นะครับ นะครับ ย่างร้อนๆ นะครับ ปลานิลสดๆ จ้ำแจ่วฮ้อนๆ เผ็ดๆ กับผักม่วนเข้าไปพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮา บ้านนอกคอกตื้อสิบือตูน อร่อย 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 อ้าว แซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ มีหยังก็กินกันไปนะครับ เศรษฐกิจในสภาวะสถานการณ์บ้านเมืองเศรษฐกิจนะครับ ค่อยๆ กินกันไปครับพี่น้อง อร่อยครับพี่น้องป้องปาย สำหรับม่วงมิตรรุ่น 7 นะครับ ม่วงมิตรรุ่น 7 เจอกัน 31 ธันวาคม 2565 นะครับ ปีใหม่นะครับเด้อ ปีใหม่เต้นหน้าฮ้านนำกัน รำวงย้อนยุคครับ เชียงขวัญคอมโบ ม่วนซื่นนำกันเด้อ ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ หางบประมาณให้กับโรงเรียนนะครับ ม่วงมิตรวิทยาคมนะครับ เพื่อให้ลูกๆ นักเรียนนะครับ ที่กำลังเรียนกำลังศึกษานะครับ ให้มีงบประมาณบริหารจัดการนะครับ ม่วงมิตรวิทยาคมครับ เจอกันครับ 31 ธันวาคม 65 ครับผม